มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งเวลาแรกคุยป้อมสีเขียวนำอยู่ครับ2-1 2-1ครับจากหมายเลข71คมสันสอนฤทธิ์แล้วก็ ปีบุตรน่วมไทย หมายเลข17ครับ ทางฝั่งดอกกระเจียวได้มาจากชยพลเพ็งเจริญหมายเลข22ผู้ตัดสินฝั่งนี้ครับนนทชัยคำเบิกเป็นคนจับฟุตบอลลีกทีมมาก็จบ หมดลีสีลายเส้นเลยครับฝั่งโน้นก็สีลายเส้นกันเป็นโค้ชว่ายน้ำเลยครับฝั่งโน้นสุพัฒน์อุดมสุข คนจัดลีกทีมมาคนนี้นะครับ หัวเรี่ยวหัวแรงเลย เกมเริ่มแล้วครับ สีเขียว ขุยป้อม FC มาซ้าย ไปได้ครับเข้ากลางไปสรวิทย์ขัดแป้นเติมทันไหมสรวิทย์ ไม่ทันครับ ส่วนคนนี้คู่ชิงชนะเลิศครับปางกระต่ายพบกับ ทีม ลีลา ทุ่มเข้าไปครับลูกนี้คุณอาวุธเนียมนิ่ม อีกครั้งหนึ่งคุณอาวุธเปิดมา ธีรวัฒน์โมลาลายเอากลางให้ธารินจรมา ธารินมาให้คุณอาวุธเนียมนิ่มจับบอลลั่นมาโอ้ธีรวัฒน์ ได้ฟรีคิกครับทางฝั่งทีม ธารินจรมาเปิดหยอดไปโอ๊ตวิ่งตามน้ำโอ้โห หมายเลข0นี่แหมเนี่ยถ้ายิงเข้าไม่รู้ว่าชื่ออันอย่างเลยเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้อะ หมายเลข0เสื้อเขียวอะ ถาม จำได้ไหม ผู้สาประตู ภูริทัศน์อินเมฆเปิดมาแต่เอาฐานิจรมาตัดได้หลายสั้นไป หมายเลข0 ศูนย์ขวามาธารินออกมาให้ธีรวัฒน์โมลาลายธีรวัฒน์ยิงไกลผู้สาวตูรับได้ครับภูริทัศน์อินเมฆ เปิดเร็วมาติดหมายเลข0กระชากไปโอ้โหโดนเข้าสกัดฝาว ผู้ตัดสินนนทชัยคำเบิก เป่าให้ทั้งฝั่งทีมดอกกระเจียวได้ฟรีคิกครับ ทวีชัยบุญชิตจะเปิดไม่เปิดครับให้หมายเลข0ครับ
เนี่ยนิติพัฒน์ หมายเลข0ที่กำลังจะเตะฟรีคิกก็ชื่ออะไร ชื่อ อภิรักษ์ไพโรจน์
เขาได้แล้ว
อภิรักษ์ไพโรจน์ โอ้โห
ได้อีกครั้งหนึ่ง คุณอาวุธเนียมนิ่มเปิดไปติดธารินจรมาบังไปได้ก่อนครับธารินจรมา แย่งกันอยู่ครับแหมตรงนี้ โฉบไปได้ครับคุณอาวุธมาเปิดให้ธีรวัฒน์มาคุณยิงว่าโอ้ยตีเสมอได้เฉียบขาดครับลูกนี้ คุณอาวุธเนียมนิ่ม เป็น2 เท่าเลยครับ เอาแล้ว กองเชียร์ได้เฮแล้วครับ2 เท่าแล้วครับ เปิดหยอดมาถึงผู้สาวโตครับอติชาติขอนทอง อติชาติความเปิดสั้นไม่ชัยพลเพ็งเจริญ ผู้มงประตูแรกธีรวัฒน์โมลาลาย ธีรวัฒน์เคาะเข้ากลางให้ธารินจรมาธารินต่อมาให้กับอภิรักษ์ไพโรจน์ บล็อกอยู่ไหมตรงนี้โอ้โห ล้ม หมายเลข 17ครับ อีกสักครู่จะได้ดูคู่ชิงชนะเลิศครับพางกระต่ายพบกับทีมลีลา นี่คู่ชิงที่3ครับท่านกำลังรับชมคู่ชิงที่3อยู่ อภิรักษ์ไพโรจน์ อภิรักษ์ เปิดมาเอาลูกนี้ล็อกลงมาเชียร์ฮีโฮขึ้นนำไปแล้วครับเอาละครับคุณอาวุธเนียมนิ่ม ยิงประตูให้ดอกกระเจียวขึ้นนำเป็น3-2เลยครับเอาแล้วสนุกแล้วครับ โอ้โห ดีใจยังก็ได้แชมป์เลยครับ สะใจกองเชียร์นะครับ ไปแล้วคุยป้อม FC กุลวิทย์ ธีรวัฒน์มอลาลาย ธีรวัฒน์ ศิรวิทย์ ธีรวัฒน์มอลาได้ครั้งหนึ่งให้ธาริจรมาเคาะคืนมาให้ชัยพลเบิ้ลมา ให้คุณอาวุธเนียมนิ่ม ชงเองกินเองบังไม่ได้ครับตรงนี้ อภิรักษ์ไพโรจน์โชคมาโอ้ไฟหลังแม่ตรงนี้โดนณัฐพงศ์
บ้ามันแกะหน้าที่ถลายเลย กินควายไปโดนอีก โอ้ยอ้าควายไปโดนไงท้องเลย
บอลทุ่มของทางฝั่ง ทีมเนี่ยอภิรักษ์ไพโรจน์ทุ่มไกลไป ตรงปัดมาได้ครับภูริทัศน์อินเมฆ ล็อกซ้าย โอ้โหนี่ 12ของคุยป้อม โอ้ธนบูรณ์อ่อนน้อม ผู้สินเป่า ให้ทางฝั่งทีม ดอกกระเจียวได้ฟรีคิกครับ ผู้ตัดสินสุพัฒน์อุดมสุข ฐานินซัดไกลข้ามคานครับแม่ตรงนี้ ดอกกระเจียวขึ้นนำไปแล้วครับจากที่ตามอยู่เมื่อสักครู่ โอ้โหหัตถ์พระเจ้า
ไม่หลอดแดงเลยลูก
ผมสันสรฤทธิ์เปิดไกลออกมา ไปได้ไหมตรงนี้ มาคมสันได้บอลคมสันสรฤทธิ์ ขึ้นหน้าไม่ปลอดภัยไปหลังดีกว่า จับบอลไม่อยู่ครับ รัชนนท์ นนทวัฒน์ โอ้โหนี่โดนอัธนีอัมโพสกัดเคลียร์ทิ้งออกเส้นหลังไม่ได้ครับ ชัยพลเพ็งเจริญเปิดมา ให้กับตะวันนุ่มเกี้ยงตะวัน โดนบารเมศเดินเชผลชกไป มาให้จักริดล็อกลงมา สายมาให้ คมสันโยกเข้ากลางมาให้บารเมศเดชผลบารเมศยิงฉลับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ผู้ตัดสินนนทชัยคำเบิกชี้ให้ทางฝั่งทีมคุยป้อมเอฟซีได้เตะมุมครับ คุยป้อม บารเมศเดชผล บารเมศเล่นมาวัดยิงเบาไปครับแม่ลงนี้นนทชัย นนทวัฒน์แพรทองครับ อภิรักษ์ไพโรจน์อภิรักษ์ออกขวามาให้ธารินจอนมา ธารินเปิดไปแต่นนทวัฒน์แผ่ทองออกขวา ให้ไปที่สดุดีวัฒนะไปที่คมสันสรฤทธิ์ คมสันเลี้ยงล็อกหลบเข้ากลางมา ทีมออกซ้ายมา ให้ณัฐพล บารเมศออกมาณัฐพลมาน้อยณัฐพลสายก้อยไว้โอ้โห 3-2ยังนำอยู่ครับดอกกระเจียว เปิดไกลออกมา ธานินจรมาธานินยิงโอ้โห เกือบไปเหมือนกัน ภูริทัศน์อินเมฆเปิดไกลออกมา อาธนีอัมโพสกัดมา อติชาติขอนทองผู้สาวตัวของดอกกระเจียว อติชาติเปิดไกลมา คุณอาวุธเดียมนิ่ม ไปนนทวัฒน์แพรทองคืนหลังไป ณัฐพลมาที่ปรเมศเดชพลปรเมศล็อกลงมา บอลปรเมศไหลมาให้จักริดจักริดล็อกลงมายิงด้วยซ้ายได้ไหมไม่ได้โอ้โหลูกนี้ โอ้โห เปิดไกลออกไป เบียดชิงจังหวะไปแหม่ตรงนี้ ผมสั่นบอลมาให้จักริดจักริดมาน้อยจักริด เดี๋ยวอัธนีอัมโพทีมมาธีรวัฒน์โมลาลายถึงบอลก่อนเกี่ยวบอลไปได้ครับธีรวัฒน์โมลาลาย ล็อกขวามา เปิดข้ามมาให้กับ ตะวันนุ่มเกลี้ยง จากบอลหลุดมาเข้าทางปรเมศเดชผลก็ชากหนีออกมาปรเมศ ออกซ้ายมาให้คมสันสอฤทธิ์คมสัน ไหลขวามาให้ปรเมศปรเมศ โอ้โห เอาจนได้ครับแม่ เสมอกันแล้ว โอ้โหบอลละเมศ3 เท่าแล้วครับ ใครว่าคู่ชิงที่3ไม่สนุก อภิรักษ์ไพโรจน์คืนหลังมาให้กับ ทวีชัยบุญชิตเปิดลูกนี้ ขวาไป ภูริทัศน์ คนละทีมก็ปรึกษาหารือกอดคอกันแก้เกม โอ้โหลูกนี้เกมหนีออกมาได้ครับนนทวัฒน์แพรทอง นนทวัฒน์จ่ายย้อนขึ้นมาให้กับบารเมศเดชผล บารเมศกระชากมาให้ บารเมศเดชผล โอ้โหติดชัยพลบารเมศ ไม่ทันอัธนีอัมโพตัดบอลได้อัธนีออกซ้ายธีรวัฒน์โมลาลายพลิกสวยครับนี่ธีรวัฒน์โมลาลาย ยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับ พ่อเขาเป็น ครูฝึกมวยนะแต่มาสอนบอล
เอ๊ะ ชื่ออะไรนะพ่อธีรวัฒน์โพ ธีรศักดิ์มัวละลายป่ะ ธีรศักดิ์ไง อ๋อธีรวัฒน์เนี่ยพ่อเขาอะ พ่อเขาชื่ออะไร ไม่ชื่อจริงอ่ะ อ๋อธีรชัย
พ่อเคยเป็นโค้ชมวยแต่มาสอนบอลได้ครับ โอ้โห ไปแล้วครับคุณอาวุธเนียมนิ่ม คุณอาวุธ ทีมไม่ผ่านครับนนทวัฒน์แผ่ทองตัดบอลได้ บอลสายก้อยเข้ากลางมาให้กับ บารเมศเดชผลบารเมศออกซ้ายมาให้กับณัฐพล ไม่ผ่านอภิรักษ์ไพโรจน์ ครับและผู้ตัดสินนนทชัยคำเบิกปานวิทย์มรการขันครึ่งเวลาหลังคู่ชิงที่3หมดปรากฏว่าเสมอกันไปที่3-3ต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษนะครับ ได้มาจากหมายเลข17ปีบุตรนมไทย11บารเมศเดชผลและหมายเลข71คมสันสองนี่ครับคุยป้อมฝั่งทีมนี้คุณอาวุธเนียมนิ่มครับหมายเลข69 2ประตูและ22ครับชยพลเพ็งเจริญ ผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษครับเล่นกันได้สนุกครับคู่ชิงที่3ฟุตบอลลอยกระทงวังตะแบกครับมีเป็นประจำทุกปีนะครับ <laughs> สิทธิศักดิ์โมลาลายเนี่ยโค้ชมวยวันนี้มาสอนบอลได้คิดดูเก่าไม่เก่า ขอขอบคุณบริษัทสหกินฟอเรสครับ มอบงบสนับสนุนเพิ่มเติมมา 1,000 บาท แล้วก็บริษัทสยามฟอเรสทรีจำกัด 1,000 บาทประปาหมู่บ้านวังตะแบก 500 บาทและสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะแบกมอบงบสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้เด็กมา 2,200 บาทครับ วันนี้แจกไป5ทุนครับทุนละ500 บาท ผู้ตัดสินฝั่งนี้ก็สุภาพอุดมสุขก็เป็นโค้ชว่ายน้ำอยู่กับทีมชาติอะไรนะโค้ชทีม บอล นักว่ายน้ำหญิงกีฬาเหรียญทองซีเกม ก็เป็น โค้ชว่ายน้ำอยู่2 ปีครับสุพัฒน์อุดมสุข บอย แต่มุมขอไปครับจุดโทษครับคนแรกคมสันสอนนี่ครับ ผู้ถึงฝั่งโน้นจัดลีกทีมมาศนะครับ9ตำบลครับเนี่ย โดยที่ไม่มีงบสนับสนุนนะครับนนทชัยคำเบิก ขมสันโอ้โหปัดได้ครับตรงนี้ อธิชาติขอทองปัดได้ฮะลูกยิงของคมสันสรฤทธิ์
เฮ้ยยิงเราหน้า
ต่อไป คนที่สองของทางฝั่งดอกกระเจียวครับทารินจรมา
เฮ้ย ผิดกติกาเนี่ย เดี๋ยวจับฟาวล์เนี่ยดอกกระเจียวเนี่ย
ทารินจรมา เข้าครับ ต่อไปคนที่สองของทางฝั่งทีมคุยป้อม FC คุยป้อม FC ก็ดูแลและส่งเสริมสร้างสรรค์โดยวันชัยเดชผลนะครับ เคยได้แชมป์อำเภอครับมาครับเนี่ย ทีมคุยป้อม FC นนทวัฒน์
จับฟาวล์เนี่ย
นนทวัฒน์ แผ่ทอง
ไว้ผู้จัดการทีมห้ามเข้าสนาม จับฟาวล์ได้นะ
ไม่พลาด
เนี่ย
ต่อไปก็คน ที่ สองของ ธีรวัฒน์โมลาลายครับ ลูกชายของผู้จัดการทีม ธีรวัฒน์โมลาลายลูกผมครับลูกผม
ยิงไม่เข้าอย่าบอกว่าลูกผมนะ
ธีรวัฒน์โมลาเอ้าไม่เข้า ธีรวัฒน์ โมลาลาย ต่อไปคน เข้ากันนะครับยิงข้างละสองคนเข้าข้างละคน ต่อไปก็คนที่สามของคุณป้อมครับ บารเมศเดชผลเนี่ยเจ้าบ่าวป้ายแดงกันเลย รายการใหญ่ในจังหวัดเล่นมาเยอะนะครับเนี่ยบารเมศเดชผล โอ้โหวรรณเมธโอ้โหยิงออกครับ เออ เออ ชยพลเพ็งเจริญ โอ้โหนี่คู่ชิงที่3ตื่นเต้นกับคู่ชิงชนะเลิศเหรอเนี่ย ชยพลเพ็งเจริญ คนที่3เรียบร้อยครับดอกกระเจียวได้ที่3นะครับเอาชนะไปได้2-1ครับในเวลาเสมอกันที่3-3บอลก็สนุกสนุก
อะไรเลยเพื่อน
เหรอ อ่ะ